นักเรียนหนุ่มบอกกับครูว่าโตไปอยากจะเป็นนักธุรกิจ อยากจะเป็นผู้บริหาร อยากจะเป็นเจ้าคนนายคน คุณครูได้ฟังจึงพูดว่า ดีเลยจ้ะ งั้นต่อจากนี้ เธอต้องตื่นแต่เช้ามาออกกำลังกาย ทำการบ้านด้วยตัวเองมาส่งด้วยนะ ห้ามลอกเพื่อน มาโรงเรียนก็ต้องมาตรงเวลา ห้ามโดดเรียนโดยเด็ดขาดรู้ไหม นักเรียนหนุ่มได้ฟังก็งง เดี๋ยวเดี๋ยวครับครู มันเกี่ยวอะไรกันล่ะ คุณครูยิ้มแล้วพูดว่า เกี่ยวสิจ๊ะ ผู้บริหารคือคนที่จะต้องบริหารคนถูกไหม ถ้าแม้แต่ชีวิตตัวเองยังบริหารจัดการไม่ได้ แล้วต่อไปจะไปบริหารจัดการชีวิตใครเขาได้กัน เธอต้องเริ่มจากบริหารตัวเองให้ได้ก่อน แล้วค่อยพัฒนาโดยการเริ่มบริหารทีมหรือว่ากลุ่ม วิธีนี้แหละรับรองโตไปเป็นผู้บริหารสมใจอย่างแน่นอน ชายหนุ่มคนหนึ่งประสบความสำเร็จในเรื่องที่เขาคิดจะทำทุกเรื่อง เพื่อนก็ต่างสงสัย นายมีเคล็ดลับอะไร ถึงทำได้แบบนี้ ชายหนุ่มยิ้มแล้วพูดว่า จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรอกเพื่อน ก็แค่สามข้อเท่านั้น ข้อที่หนึ่ง ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน จะทำอะไรหรือจะทำไปเพื่ออะไร ข้อที่สอง กำหนดวิธีและเวลาในการทำสิ่งนั้นขึ้นมา แล้วลงมือทำมันซะ ข้อที่สาม มุ่งมั่นและอดทน ทำตามแผนไปเรื่อยๆเท่านั้น เพื่อนได้ฟังก็แสยะยิ้มก่อนที่จะพูดว่า แหม พูดง่ายแต่ทำยากหรือเปล่า ชายหนุ่มยิ้มแล้วพูดว่า ถ้าชีวิตคือบทเพลง เราก็ควรจะบรรเลงมันให้เพราะที่สุดจริงไหม ถ้าทั้งสามข้อที่ว่ามา มันจะนำพาชีวิตเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น ต่อให้ยากกว่านี้ ก็ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ทำนะเพื่อน เศรษฐีคนหนึ่งได้ว่าจ้างให้อัศวินหนุ่มช่วยไปเก็บสมุนไพรให้หน่อย อัศวินหนุ่มปฏิเสธในทันที ไม่นานหลังจากนั้นพ่อค้าคนหนึ่งก็ได้ว่าจ้างให้อัศวินหนุ่มช่วยไปหาสมบัติให้หน่อย อัศวินหนุ่มก็ปฏิเสธอีกเช่นกัน แต่แล้ววันหนึ่งท่านเจ้าเมืองก็ว่าจ้างให้อัศวินหนุ่มช่วยคุ้มกันขณะเดินทาง อัศวินหนุ่มรีบตอบรับข้อเสนอในทันที ทุกคนก็ตกใจ ทำไมคราวนี้ถึงยอมรับงานล่ะ อัศวินหนุ่มยิ้มแล้วพูดว่า เพราะคนเราสร้างผลงานจากจุดแข็งครับ และงานที่เราไม่ถนัดไม่อาจทำให้เราสร้างผลงานที่ดีได้ กว่าข้าจะมีวันนี้ได้ ข้าได้ทดลองมาหมดแล้ว และข้ารู้แล้วว่าสิ่งใดคือจุดแข็งของข้า บนโลกใบนี้ไม่มีใครทำได้ทุกอย่างหรอก ดังนั้นแทนที่ข้าจะทดลองสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆ สู้ข้าเอาเวลาไปพัฒนาจุดแข็งที่เจอแล้วให้ดีที่สุดจะดีกว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งมักจะชี้นิ้วสั่งให้ลูกของเขาไปอ่านหนังสืออยู่เสมอ และทุกครั้งลูกสาวก็จำใจทำตามที่เขาสั่ง เพียงแต่ว่าหากเขาไม่สั่งก็ไม่มีสักครั้งที่ลูกสาวจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านด้วยตัวเอง วันหนึ่งเมื่อชายหนุ่มไปเที่ยวบ้านเพื่อนสนิท เขาก็พบว่าลูกชายของเพื่อนสนิทกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ ชายหนุ่มจึงได้เอ่ยถาม นายออกคำสั่งยังไง ลูกชายของนายจึงอ่านหนังสือได้นานแบบนี้ เพื่อนสนิทได้ฟังก็งง ออกคำสั่งอะไรกัน ฉันไม่เคยสั่งให้ลูกอ่านหนังสือสักหน่อย ชายหนุ่มแสยะยิ้ม ถ้างั้นทำไมบ้านนายหนังสือเยอะแบบนี้ล่ะ เพื่อนสนิทยิ้มแล้วพูดว่า อ๋อ หนังสือพวกนี้ของฉันเอง ฉันชอบอ่านหนังสือน่ะ ลูกชายคงเห็นฉันอ่านก็เลยอ่านตามละมั้ง ว่าแต่แล้วนายล่ะ ชอบอ่านหนังสือหรือเปล่า หรือว่าเล่นแต่มือถืออย่างเดียว นักศึกษาหนุ่มคนหนึ่งต้องตื่นมากลางดึก เพราะต้องพาเพื่อนสนิทกลับหอพัก เนื่องด้วยเพราะเขาอกหักจึงได้ดื่มหนักประชดชีวิต หลังจากนั้นผ่านไปได้ไม่นาน นักศึกษาหนุ่มก็โดนแฟนทิ้งบ้าง แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังคงใช้ชีวิตต่อไปเหมือนเดิม เพื่อนเห็นก็งง อะไรกัน ตอนฉันอกหัก ฉันร้องไห้จะเป็นจะตาย ดื่มเหล้าเมาหัวราน้ำ แต่นายกลับไม่เป็นอะไรเลย ทำไมกัน นายไม่เสียใจเลยหรอ ชายหนุ่มยิ้มแล้วพูดว่า เสียใจสิ ทำไมจะไม่เสียใจล่ะ คบกันมาตั้งหลายปี แต่เสียใจแล้วต้องกินเหล้า ต้องโดดเรียนด้วยหรอ เสียใจก็ส่วนเสียใจสิ หน้าที่ก็ส่วนหน้าที่ ยังไงซะ ไม่ว่าเราจะรู้สึกยังไง สิ่งที่ต้องทำมันก็ไม่เปลี่ยนสักหน่อย ดังนั้นก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมต่อไป ทั้งๆที่ยังเสียใจแบบนี้นี่แหละ นักศึกษาคนหนึ่งบ่นกับรุ่นพี่ว่า ช่วงนี้เรียนหนักมากเลยพี่ มีแต่เนื้อหายากๆ เล่นเอาลำบากเลยล่ะ รุ่นพี่ได้ฟังก็ยิ้มแล้วพูดว่า งั้นก็ยินดีด้วย แปลว่านายเก่งขึ้นแล้วสินะ นักศึกษาหนุ่มได้ฟังก็งง เก่งยังไงล่ะพี่ กว่าผมจะเข้าใจเนื้อหาได้ ไม่ง่ายเลย รุ่นพี่จึงพูดว่า ก็เนื้อหาที่นายบอกว่าเข้าใจได้อย่างยากลำบากนั้น มีคนอีกจำนวนมากนะ ที่ไม่เข้าใจมัน ก็เหมือนกับการออกกำลังกาย แล้วมีร่างกายที่แข็งแรงกว่าคนธรรมดานั่นแหละ ในแง่ของการสร้างกล้ามเนื้อของคนเราก็ด้วยนะ ถ้าเราไม่ฝืนยกน้ำหนักที่หนักขึ้นเรื่อยๆ กล้ามก็จะไม่ขึ้นเป็นมัดๆ นี่คือข้อพิสูจน์ที่เห็นชัดเลยว่า การทำสิ่งที่ยากมากขึ้น จะทำให้เราแกร่งขึ้นได้ ดังนั้นตัวนายที่สามารถเข้าใจเนื้อหายากๆได้ จึงเก่งขึ้นแล้ว โดยที่นายอาจจะไม่รู้ตัว หญิงสาวคนหนึ่งอยากเป็นนักเขียนมากแต่เพราะว่าเธอไม่ว่างจึงไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นเขียนสักทีและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปหลายปีแต่เธอก็ไม่ว่างอยู่ดีเหมือนเช่นเคยวันหนึ่งเธอได้เจอกับนักเขียนขวัญใจจึงได้เอ่ยถามเคล็ดลับทำอย่างไรฉันถึงจะเป็นนักเขียนแบบคุณได้บ้างนักเขียนยิ้มแล้วตอบว่าคุณรู้ไหมคนเราเปลี่ยนแปลงตัวเองกันได้ทุกวันนั่นแหละแต่เหตุผลที่คนส่วนใหญ่เลือกที่จะไม่เปลี่ยนยังคงทำแบบเดิมก็เพราะว่า มันง่ายกว่ายังไงล่ะมันง่ายกว่าที่จะอ้างว่าไม่มีเวลาง่ายกว่าที่จะอ้างว่าไม่เก่งง่ายกว่าที่จะอ้างว่าสายไปแล้วถ้าถามผมผมไม่มีเคล็ดลับอะไรทั้งนั้นคุณก็แค่ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนก็เท่านั้นเอง เด็กชายคนหนึ่งเห็นกรรมกรสามคนกำลังก่อสร้างอยู่ด้วยความเป็นเด็กจึงได้เดินเข้าไปถามน้าน้าทำอะไรกันอยู่หรอ กรรมกรคนหนึ่งตอบว่าโอ้ยมองไม่เห็นหรือไงก็กำลังก่อกำแพงอยู่เนี่ยเด็กชายเดินไปถามต่อกรรมกรคนที่สองจึงตอบว่าเรากำลังสร้างตึกอยู่ครับน้องเด็กชายเดินไปถามต่อกรรมกรคนที่สามได้ฟังก็เงยหน้าขึ้นอย่างยิ้มแย้มแล้วตอบว่าเรากำลังสร้างเมืองอยู่ครับ หลังจากนั้นสิบปีผ่านไปกรรมกรคนแรกก็ยังคงเป็นกรรมกรต่อไป กรรมกรคนที่สองได้เป็นวิศวกรในบริษัทใหญ่ ส่วนกรรมกรคนที่สามเป็นเจ้านายของกรรมกรสองคนแรก เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าแม้คนเราจะเริ่มต้นจากที่เดียวกันแต่ทัศนคติที่ต่างกันผลลัพธ์ก็ย่อมออกมาต่างกันในขณะที่เด็กชายถูกเหล็กทับตายเพราะชอบไปเล่นที่ก่อสร้าง พนักงานหนุ่มคนหนึ่งเดินไปหาหัวหน้าแล้วพูดว่าหัวหน้าครับผมพอใจในสิ่งที่เป็นมากเลยดังนั้นผมขออยู่ตำแหน่งเดิมๆแบบนี้ตลอดไปได้ไหมเพราะไม่อยากพัฒนาแล้วไม่อยากเติบโตด้วยแค่ขอให้ได้ทำงานแบบเดิมๆแบบนี้ก็พอแล้วอย่าให้ต้องพัฒนาอย่าให้ต้องอบรมอะไรอีกเลยหัวหน้าได้ฟังก็ยิ้มรับได้สิครับไม่มีปัญหาสิบปีผ่านไปหัวหน้าก็ไล่เขาออกพนักงานหนุ่มก็ถึงกับงงผมทำอะไรผิดไล่ผมออกทำไม หัวหน้ายิ้มแล้วพูดว่าก็คุณทำอะไรไม่เป็นแล้วนี่ครับให้ผมจ้างคุณไว้ทำไมล่ะคุณไม่รู้เหรอว่าโลกเรามันหมุนอยู่เรื่อยๆนะความรู้ใหม่ๆและเทคโนโลยีก็เข้ามาใหม่ตลอดถ้าคุณไม่คิดที่จะพัฒนาและเรียนรู้คุณไม่ได้อยู่กับที่หรอกแต่คุณน่ะกำลังถอยหลังไปเรื่อยๆต่างหากและคนที่ถอยหลังมากเกินไปก็จะถูกบริษัทมองว่าเป็นตัวถ่วงไม่ช้าก็เร็ว หัวหน้าคนหนึ่งเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุพนักงานมากมายก็ต่างโศกเศร้าเสียใจผู้บริหารเห็นก็แปลกใจเขาทำได้ยังไงถึงทำให้คนรักและระลึกถึงเขาได้มากขนาดนี้ ว่าแล้วผู้บริหารก็ได้เดินไปถามกับพนักงานทีละคน พนักงานคนหนึ่งบอกว่าหัวหน้าเคยเลี้ยงข้าวแกงผมครับ พนักงานอีกคนจึงพูดว่าตอนแม่หนูเข้าโรงพยาบาลหัวหน้าเคยมาเยี่ยมค่ะ พนักงานอีกคนก็พูดว่าหัวหน้าเข้าไปร่วมงานแต่งผมครับแถมยังขึ้นไปกล่าวคำอวยพรบนเวทีให้ด้วย ผู้บริหารได้ฟังก็งงอะไรกันก็แค่ทำดีด้วยเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง แค่นี้พวกคุณก็รักเขาแล้วเหรอ พนักงานคนหนึ่งยิ้มแล้วพูดว่าทำดีเล็กๆน้อยๆแต่หากการกระทำนั้นออกมาจากใจ มันก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะครับ หลังจากที่พยายามมานานในที่สุดชายหนุ่มคนหนึ่งก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานจนได้เมื่อขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่พิธีกรจะถามว่าที่คุณมาถึงวันนี้ได้คุณมีใครเป็นแรงบันดาลใจไหมชายหนุ่มยิ้มอย่างมีความสุขก่อนจะตอบว่าแน่นอนครับคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผมก็คือตัวผมเอง หลังชายหนุ่มพูดจบทุกคนก็อึ้งไปตามๆกันชายหนุ่มจึงพูดต่อว่าผมสร้างตัวเองในอุดมคติขึ้นมาครับผมจินตนาการขึ้นมาว่าผมอยากจะเป็นแบบไหนและผมก็เปรียบเทียบกับตัวเองเรื่อยมาเพื่อไล่ตามตัวเองในอุดมคติให้ทันซึ่งการเปรียบเทียบกับตัวเองในอุดมคตินั้นมันดีนะครับมันไม่ทำให้เราเกิดความรู้สึกแย่ๆเหมือนกับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นส่วนผลลัพธ์ก็คือวันนี้ผมได้ยืนอยู่จุดนี้แล้วยังไงล่ะครับ ชายหนุ่มคนหนึ่งเห็นชายชราท่าทางห่อเหี่ยวกำลังเดินทางจึงได้เอ่ยถาม คุณลุงจะไปไหนล่ะครับชายชราจึงพูดว่าฉันไม่ได้อยากจะไปไหนหรอกแต่ว่าโดนคนในหมู่บ้านเกลียดชังและขับไล่มานะสิ เขาบอกว่าฉันเป็นคนเห็นแก่ตัวแถมยังปากไม่ดีชอบด่าคนอื่นด้วยฉันก็เลยต้องย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านอื่น ก็หวังเหลือเกินว่าคนในหมู่บ้านอื่นเนี่ยจะไม่เป็นเหมือนกับคนในหมู่บ้านนี้นะถ้าพวกเขารับสิ่งที่ตัวฉันเป็นได้รับความปากเสียของฉันได้ก็คงดี ชายหนุ่มได้ฟังจึงพูดว่าอ๋อไม่กะจะเปลี่ยนอะไรเลยสินะครับถ้างั้นอย่าไปเลยลุงเสียเวลาเปล่าเพราะว่าไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ไม่ต่างกันหรอก นักเรียนหนุ่มคนหนึ่งเป็นคนที่ชอบนั่งเหม่อลอยมากเขาสามารถนั่งเหม่อลอยได้เป็นวันๆเพื่อนเห็นเช่นนั้นจึงได้เอ่ยถามนายนั่งเหม่ออะไรนักหนาสนุกนักหรือไง นักเรียนหนุ่มยิ้มแล้วพูดว่าการเหม่อลอยเนี่ยสนุกที่สุดเลยล่ะจะบอกให้เพราะว่าเราสามารถจินตนาการไปได้ไกลเท่าไหร่ก็ได้ที่เราต้องการฉันสามารถควบคุมมันได้ดั่งใจด้วยเนี่ยเมื่อกี้นะฉันก็เพิ่งจะไปกินข้าวกับดาวโรงเรียนในจินตนาการมาเธอน่ารักกับฉันมากเลยเพื่อนได้ฟังจึงพูดว่าเอาเถอะฉันไม่ถือนักเรียนหนุ่มได้ฟังก็งงอะไรคือไม่ถือว่าเพื่อน เพื่อนยิ้มแล้วพูดว่าก็ดาวโรงเรียนที่นายไปกินข้าวด้วยในจินตนาการ ในโลกจริงเธอเป็นแฟนฉันแล้วยังไงล่ะ นี่แหละความแตกต่างระหว่างการตั้งใจใช้ชีวิตกับการหนีไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ หญิงสาวคนหนึ่งอยากจะลดน้ำหนักแต่เธอดันเกิดมาในครอบครัวนักกินทุกคนมีความสุขและสนุกกับการกินเป็นอย่างมากขืนปล่อยต่อไปแบบนี้เธอคงต้องอ้วนแน่ๆว่าแล้วหญิงสาวจึงพยายามเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเท่าที่เธอจะทำได้โดยเธอได้ขอความร่วมมือจากทุกคนอย่ามากินอาหารต่อหน้าฉันเลยแต่แล้วก็ทำไม่ได้สุดท้ายทุกคนก็กลับมากินยั่วเธอเหมือนเดิมพ่อเห็นลูกสาวเครียดจึงเดินเข้ามาแล้วพูดว่าลูกจ๋าหากเราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนที่ตัวเราเองนะเพราะยังไงซะก็ไม่มีใครยัดขาหมูเข้าปากลูกสักหน่อยลูกคีบเข้าปากของลูกเองทั้งนั้นเปลี่ยนที่ตัวลูกเถอะอย่าเหนื่อยกับการมาบังคับให้คนอื่นเปลี่ยนเลย รุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งกำลังจะลาออกจากบริษัทขณะที่กำลังเลี้ยงฉลองกันที่ร้านแถวอนุสาวรีย์รุ่นน้องคนหนึ่งก็พูดว่าขอเคล็ดลับความสำเร็จทิ้งท้ายไว้หน่อยสิพี่รุ่นพี่ยิ้มแล้วชูสามนิ้วขึ้นบนฟ้าก่อนที่จะพูดว่าข้อที่หนึ่งเลิกคิดว่าคนที่ประสบความสำเร็จนั้นเขาดวงดีได้แล้วอย่าดูถูกกันสิกว่าพี่จะมีวันนี้ได้โคตรเหนื่อยเลยข้อที่สองเลิกคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามฟ้าลิขิตสักทีบ้านพี่จนนะน้องยังประสบความสำเร็จได้เลยข้อที่สามเลิกคิดว่าวัตถุทางโลกจะทำให้เรามีความสุขเสียทีจะเป็นหนี้กับสิ่งจอมปลอมเหล่านั้นไปถึงเมื่อไหร่ เมื่อรุ่นพี่พูดจบตำรวจก็รวบตัวเฮ้ยพ่อหนุ่มมาชูสามนิ้วอะไรตรงนี้เนี่ยไปปรับทัศนคติเลยไป ขณะที่นักลงทุนและเพื่อนสนิทกำลังนั่งดื่มกาแฟกันนักลงทุนก็ได้พูดขึ้นว่าเมื่อเร็วๆนี้มีสถาปนิกคนหนึ่งแวะมาหาฉันเพื่อนำเสนอโครงการที่แปลกและพิสดารมากแต่โครงการของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เงินลงทุนสูงเอามากๆเลยฉันก็เลยค่อนข้างลังเลใจฉันไม่รู้ว่าสถาปนิกคนนั้นจะเก่งจริงหรือเปล่าเพื่อนสนิทได้ฟังก็ยิ้มก่อนที่จะเรียกพนักงานร้านกาแฟให้เดินมาหาแล้วพูดว่าไหนน้องลองบอกสิว่าทำไมพี่ถึงต้องดื่มกาแฟร้านของน้องด้วยพนักงานร้านกาแฟจึงบรรยายความสุดยอดของเมล็ดกาแฟให้ฟังเพื่อนสนิทจึงหันไปพูดกับนักลงทุนหนุ่มว่านี่ไงวิธีเลือกดื่มกาแฟของฉันฉันดื่มกาแฟแก้วนี้เพราะชื่นชอบในตัวน้องคนนี้เขาทำให้ฉันรู้สึกเชื่อมั่นว่ากาแฟของเขาอร่อยจริงๆฟังนะเพื่อนถ้าเขาเก่งจริงเขาจะไม่ทำให้นายลังเลใจอยู่แบบนี้หรอกแต่ถ้านายเงินเหลือแล้วอยากจะให้โอกาสคนอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะคนบางคนจะเปล่งประกายได้ก็ต่อเมื่อได้รับโอกาสเสียก่อนถึงจะน้อยก็เถอะ ผู้จัดการได้อ่านโพลสำรวจเกี่ยวกับความสุขของพนักงานก็ถึงกับอ้าปากค้างเพราะเขาพบว่า ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ พนักงานจะมีความสุขถ้าได้ช่วยบริษัทบรรลุเป้าหมาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมีความสุขถ้ามีคนมาชื่นชมผลงานที่เขาทำ หกเปอร์เซ็นต์ จะมีความสุขถ้าทำงานออกมาได้ดี และ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ได้เงินเดือนดีถึงจะมีความสุข ผู้จัดการจึงพูดกับพนักงานว่า ผมงงนะเนี่ย ผมคิดว่าพวกคุณอยากจะได้เงินกันซะอีก พนักงานคนหนึ่งยิ้มแล้วพูดว่า เงินมันก็ต้องอยากได้อยู่แล้วครับพี่ แต่การทุ่มเททำงานอย่างหนักแล้วไม่ได้รับคำชม เผลอๆถูกมองข้าม แถมหลายครั้งผลงานก็ดันตกเป็นของเด็กเส้นอีก อันนี้มันเจ็บจี๊ดเกินรับไหวจริงๆ ผู้จัดการได้ฟังก็ตกใจ อย่าพูดเสียงดังสิ เดี๋ยวผมกับคุณก็โดนเด้งหรอก ไม่รู้หรือไงว่าบริษัทเราครึ่งหนึ่งเป็นเด็กเส้นทั้งหมด ชายหนุ่มคนหนึ่งมักจะอุทานเหมือนเดิมเสมอ เฮ้อ เมื่อไหร่จะวันศุกร์เสียที รุ่นพี่ได้ฟังจึงพูดว่า น่าเสียดายนะน้อง อาทิตย์หนึ่งมีตั้งเจ็ดวัน แต่น้องกลับเฝ้าฝันเฉพาะแค่วันเสาร์อาทิตย์เท่านั้น ทำไมน้องไม่ลองหาวิธีที่จะทำให้วันธรรมดากลายเป็นวันที่มีความสุขดูบ้างล่ะ ชายหนุ่มได้ฟังก็ขำ ไม่มีหรอกพี่วิธีแบบนั้นน่ะ แต่แล้วไม่นานน้องฝึกงานสาวสวยคนใหม่ก็เข้ามา และตั้งแต่นั้นชายหนุ่มก็ตั้งตารอให้ถึงวันทำงานอยู่ตลอดเวลา เขาเดินไปหารุ่นพี่แล้วพูดว่า พี่ครับจริงอย่างที่พี่พูดไว้ มีวิธีทำให้ผมมีความสุขในวันทำงานจริงๆด้วย รุ่นพี่ยิ้มแล้วพูดว่า ใช่แล้วน้อง นายอาจจะสร้างแรงจูงใจ โดยหวังเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีกิจกรรมน่าสนใจหลังเลิกงานก็ได้ ส่วนตัวพี่นั้นตอนนี้กำลังจีบเด็กฝึกงานอยู่ล่ะ อย่าไปบอกใครล่ะ ซามูไรหนุ่มคนหนึ่งเอาชนะการต่อสู้มาแล้วมากมาย จนหลายคนมองว่าฝีมือของเขาไร้เทียมทานไม่มีใครสู้ได้ แต่ทว่าวันหนึ่ง ขณะกำลังสนทนากับชาวบ้าน ซามูไรท่านนั้นก็เกิดหลุดปากบอกชาวบ้านไปว่า ข้าต้องขอตัวกลับก่อน พอดีข้าต้องกลับไปฝึกซ้อม ไม่งั้นจะแพ้คู่แข่งได้ ชาวบ้านได้ฟังก็ตกใจ ฝีมือขั้นเทพระดับนี้ยังมีคู่แข่งอีกหรอว่าแล้วชาวบ้านมากมายก็ต่างไปแอบดู เพื่อหวังจะเห็นโฉมหน้าของคนคนนั้น แต่จนแล้วจนรอดก็ไม่เห็นมีใครมาเลย ชาวบ้านคนหนึ่งจึงเข้าไปถาม ท่านซามูไร คู่แข่งของท่านล่ะ ไม่มาแล้วหรือ ซามูไรได้ฟังก็ขำ ก่อนที่จะพูดว่า อ๋อ ท่านเข้าใจผิดแล้วล่ะ คู่แข่งของข้าก็คือ ตัวข้าในเมื่อวานยังไงล่ะ ข้าจะยอมแพ้เขาไม่ได้ ดังนั้นข้าจึงต้องทำวันนี้ให้ดีกว่าเมื่อวาน และนี่แหละเคล็ดลับความเก่งของข้า ขณะที่หญิงสาวตาบอดคนหนึ่งกำลังจะเดินกลับบ้านในตอนดึกเพื่อนร่วมงานก็นำเอาไฟนำทางมาให้กับเธอหญิงสาวจึงพูดว่านี่คุณโง่หรือเปล่าไม่เห็นเหรอว่าดิฉันตาบอดจะเอาโคมไฟไปทำอะไรคิดหน่อยสิคะเพื่อนร่วมงานจึงพูดว่าที่ให้ถือโคมไฟเนี่ยก็เพื่อให้คนอื่นที่เดินผ่านไปมองเห็นตัวเธอได้ไงจะได้ไม่เดินมาชนหญิงสาวตาบอดได้ฟังก็เข้าใจจึงได้รับโคมไฟมาถือจากนั้นก็เดินคลำทางไปเรื่อยๆเพื่อกลับบ้านพอเดินมาถึงครึ่งทางเธอก็เดินไปชนเข้ากับชายคนหนึ่ง หญิงสาวจึงพูดว่าโอ้ยคุณไม่มีตาหรือไงไม่เห็นโคมไฟที่ฉันถือมาหรอโง่จัง ชายหนุ่มได้ฟังจึงพูดว่าโคมไฟมันดับไปแล้วคุณแล้วผมจะมองเห็นได้ยังไงคุณนั่นแหละหัดสนใจเรื่องของตัวเองให้มากกว่านี้หน่อยแล้วก็เลิกมองว่าคนอื่นโง่สักที ชายหนุ่มคนหนึ่งเห็นคนที่กำลังเล่นกีตาร์เท่ดีจึงอยากลองเล่นบ้างแต่พอลองแล้วก็ได้รู้ว่ามันยากมากแถมเจ็บนิ้วด้วยจึงได้ล้มเลิกไปชายหนุ่มเดินต่อไปเจอกับคนที่กำลังว่ายน้ำรู้สึกว่ามันน่าสนุกก็เลยลองฝึกว่ายน้ำดูบ้างแต่ดันว่ายพลาดน้ำเข้าจมูกจึงรู้สึกอันตรายสุดท้ายก็เลยเลิกไป ชายหนุ่มเดินต่อไปเจอกับคนที่กำลังฝึกศิลปะการต่อสู้ก็คิดว่าเป็นประโยชน์ดีก็เลยฝึกดูแต่เพราะว่ามันเหนื่อยและเจ็บตัวจึงได้เลิกไป หลังจากนั้นชายหนุ่มก็คาใจจึงได้เดินไปถามกับผู้คนที่ทำสิ่งเหล่านั้นสำเร็จคุณผ่านความยากลำบากแล้วทำมันอย่างสนุกสนานได้อย่างไรทุกคนก็ตอบกลับมาเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมายช่วงแรกๆก็ยากและลำบากแบบนี้แหละแต่พอทำได้แล้วก็จะง่ายและสนุกเอง ชาวประมงสามคนออกเรือไปจับปลาด้วยกันแต่ทว่าหลังจากออกไปได้ไม่นานก็เกิดเจอกับพายุชาวประมงคนแรกกล่าวว่าบ้าเอ้ยทำไมซวยแบบนี้ท่านเทพยดาทำไมต้องกลั่นแกล้งกันด้วยแค่ข้าเกิดมาจนยังไม่พออีกหรอยังส่งพายุมารังแกข้าอีกชาวประมงคนที่สองเดินเข้าไปปลอบแล้วพูดว่าใจเย็นๆก่อนนายดูสิเรือของเรากำลังมุ่งหน้าออกจากพายุอยู่นะเชื่อว่าไม่นานพายุต้องผ่านพ้นไปแน่ๆเรามาพยายามอดทนรอให้มันผ่านพ้นกันไปเถอะ ชาวประมงคนที่สามค่อยลงมาจากเสากระโดงแล้วพูดว่า เฮ้ยพวกนายพายุฝนแบบนี้พวกปลาคงแตกตื่นและว่ายไปรวมตัวหลบภัยกันที่ไหนสักแห่งแน่ๆข้าว่าเรามาหาเส้นทางที่ปลาพวกนั้นจะว่ายไปโดยอ้างอิงจากพายุกันเถอะ เชื่อว่าจะต้องได้ปลากลับไปมากมายอย่างแน่นอน ชายหนุ่มคนหนึ่งเสียเวลาไปสองปีกับการฝึกยุทธแล้วล้มเหลว เขาจึงอุทานออกมาว่า โห รู้งี้ไม่ทำซะก็ดี เสียเวลาชะมัดเลย ศิษย์พี่ได้ฟังจึงพูดว่า อย่าคิดแบบนั้น ความล้มเหลวเป็นเรื่องปกติ จำไว้เถอะ คนที่ไม่เคยล้มเหลว คือคนที่ไม่เคยลงมือทำอะไรเลย ชายหนุ่มถอนหายใจแล้วพูดว่า แต่มันน่าเสียดายนี่ครับ เสียเวลาไปตั้งสองปีแน่ รุ่นพี่จึงพูดว่าที่เป็นแบบนั้นเพราะว่านายขาดการตรวจสอบยังไงล่ะ นายต้องตรวจสอบตัวเองด้วยสิ ไม่ใช่เอาแต่พยายามอย่างเดียว สมัยเรียนจะมีการสอบวัดผล เพื่อให้รู้ว่าเราได้เกรดอะไร เข้าใจบทเรียนมากน้อยแค่ไหน แต่พอโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ไม่มีใครมานั่งให้เกรดเราหรอกนะ เราต้องตรวจสอบและวัดผลตัวเองให้เป็น ถ้าลองพยายามทำดูสักระยะหนึ่งแล้ว ก็ต้องมีการตรวจสอบ ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่ามันไม่พัฒนาและก้าวหน้าเลยนายก็ต้องเปลี่ยนวิธี นักแบดมินตันหนุ่มตั้งใจจะเป็นมือวางอันดับหนึ่งของประเทศ จึงได้จ้างมือโปรมาสอน มือโปรก็บอกว่า งั้นคุณก็ลงแข่งให้เยอะๆสิ ทุกครั้งที่มีการแข่งขันอย่างเป็นทางการ จงลงแข่งให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นักแบดมินตันหนุ่มได้ฟังก็งง ทำไมไม่ฝึกก่อนล่ะครับครู อยู่ๆให้ลงแข่งเลย แล้วจะไปสู้เขาได้ยังไง มือโปรได้ฟังจึงกล่าวว่าคุณรู้ไหมล่ะว่ามืออาชีพกับมือสมัครเล่นต่างกันตรงไหน ไม่ใช่การฝึกหนักหรอกนะ เพราะทุกคนก็ฝึกหนักไม่ต่างกัน แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ ความพร้อมของสภาพจิตใจต่างหาก คนที่เอาแต่ฝึกไม่ค่อยได้ลงแข่ง มักจะรับแรงกดดันจากการแข่งไม่ค่อยไหว การควบคุมสภาพจิตใจของตัวเองให้เป็นปกติ นั่นแหละคือมืออาชีพ และวิธีเดียวที่จะทำแบบนั้นได้ ก็คือการทำให้ตัวเองคุ้นชินกับการแข่งให้มากที่สุด ชายหนุ่มคนหนึ่งตั้งใจทำงานเก็บเงินเพื่อหวังจะสู่ขอหญิงสาว ซึ่งเป็นลูกสาวของเศรษฐี แต่เมื่อเขาเก็บเงินได้ครบ กลุ่มโจรก็บุกปล้นบ้านของเขา เมื่อไม่มีเงินแล้ว เขาก็ไม่อาจแต่งงานได้ เพราะขืนต้องรอเก็บเงินใหม่ คงไม่ทันการ ซึ่งขณะที่ชายหนุ่มกำลังจะไปบอกลา เศรษฐีก็ได้เดินเข้ามาหา ก่อนที่จะขอดูฝ่ามือทั้งสองข้างของเขา ได้โปรดอย่าดูเลยท่านเศรษฐี มือของข้าหยาบกร้านยิ่งนักมิใช่มือผู้ดีเหมือนพวกท่าน เศรษฐีได้ฟังก็หัวเราะ ก่อนที่จะพูดว่า พระจันทร์ก็เป็นหลุมเป็นบ่อ ไม่เห็นจะสวยงามตรงไหนเลย แล้วเหตุใดทำไมชาวเมืองจึงจัดพิธี ชมจันทร์กันเล่า คนที่มีมือนิ่มสวย สะอาดสะอ้าน แต่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง ข้าจะยกลูกสาวให้ได้เยี่ยงไร หลังเศรษฐีพูดจบ ไม่นานหลังจากนั้น เศรษฐีก็จัดงานแต่งงานให้ทั้งสอง ครองรักกันตลอดกาล รุ่นพี่คนหนึ่งเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก เมื่อสบโอกาสชายหนุ่มจึงแอบเข้าไปถามเคล็ดลับ รุ่นพี่ได้ฟังก็ขำ เคล็ดลับคือไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ตั้งใจฟังคนอื่นพูดก็พอ นายรู้ไหมการฟังเนี่ยจะช่วยสร้างความน่าเชื่อถือในตัวเราให้มากขึ้นกว่าเดิมนะ ไม่ใช่คนหล่อแหละที่ฟังใครไม่เป็น การฟังเนี่ยจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นด้วย ก็แง่ล่ะ มีคนตั้งใจฟังเราพูด ใครจะไม่รู้สึกดีล่ะ แถมการฟังเนี่ยยังช่วยให้เรามีความรู้แตกฉานมากขึ้นด้วยนะ การฟังจะช่วยให้เราเกิดความคิดใหม่ๆได้มากขึ้น ก็ได้ข้อมูลมาก็เอามาใช้ไง และสุดท้ายการฟังจะช่วยให้คนอื่น รู้สึกว่าเราสามารถเป็นที่พึ่งให้เขาได้ยังไงล่ะ หลังรุ่นพี่พูดจบ ชายหนุ่มก็ยิ้ม แล้วพูดว่า ขออีกทีได้ไหมพี่ เมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจฟัง ผู้บริหารสาวสวยปริศนาได้แต่งตั้งผู้จัดการคนใหม่ ให้มาช่วยบริหารงานแทน ผู้จัดการก็ตื่นเต้นมาก แต่ลูกน้องก็มีเป็นร้อยคน ไม่รู้จริงๆว่าจะเริ่มต้นยังไงดี วันหนึ่งเขาสังเกตเห็นแม่บ้านคนหนึ่ง สนิทสนมกับพนักงานอย่างมาก จึงได้เดินไปถามเคล็ดลับ แม่บ้านจึงบอกว่า ดิฉันไม่ได้ทำอะไรมากเลย ดิฉันก็แค่มอบสิ่งดีๆให้กับพนักงาน อย่างน้อยหนึ่งคนต่อหนึ่งวันเท่านั้นเองค่ะ ในหนึ่งวันดิฉันต้องช่วยเหลือพนักงานให้เก่งขึ้น ดีขึ้น มีแรงจูงใจในการทำงานมากขึ้น โดยไม่ต้องกำหนดว่าพนักงานคนนั้นเป็นใคร วิธีการก็อาจจะเป็นการให้คำปรึกษา สอนงาน ช่วยเหลืองาน แล้วแต่คนๆไปค่ะ ผู้จัดการหน้าใหม่ได้ฟังก็อ้าปากค้าง ตั้งแต่นั้นเขาก็เอาเทคนิคนี้ไปใช้บ้าง แล้วไม่นาน พนักงานก็ยอมรับนับถือในตัวเขากันจนหมด แต่จนแล้วจนรอด ผู้จัดการก็ไม่เคยเจอแม่บ้านคนนั้นเป็นครั้งที่สองอีกเลย พนักงานหนุ่มสองคนทำงานที่เดียวกัน โดยพนักงานหนุ่มคนแรกนั้นทำงานอย่างมีความสุข เพราะเขาสนุกกับงานที่ทำ ในขณะที่พนักงานคนที่สองนั้น นั่งดูนาฬิกาตั้งแต่ชั่วโมงแรกที่เข้าทำงาน และภาวนาให้หมดเวลาสักที หัวหน้าเห็นก็เรียกพนักงานคนที่สองไปพบ ผมไม่ได้จะตำหนิหรือว่าไล่คุณออกหรอกนะ แต่คุณเห็นด้วยกับผมไหมครับว่า เวลานั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากสำหรับชีวิตของเราทุกคน เราไม่ควรจะปล่อยวันเวลาให้มันล่วงเลยไป โดยที่ไม่มีความหมายอะไรกับชีวิตเรานะครับ ดูอย่างพนักงานคนนั้นสิ เขาสนุกกับการทำงานมากเลย ทุกๆวินาทีที่ผ่านไป จึงเต็มไปด้วยความสุข เวลาผ่านไปแล้ว มันผ่านไปเลยนะครับคุณ ลองนำคำพูดของผมไปคิดดูนะครับ เมื่อหัวหน้าพูดจบ ชายหนุ่มก็ยื่นซองขาวให้ ก่อนที่จะเดินออกจากห้องไป หัวหน้าเปิดดูก็ถอนหายใจ อ้าว ซองผ้าป่า ผู้บริหารสังเกตเห็นพฤติกรรมของหัวหน้างานคนหนึ่งแล้วพบว่าเขาเป็นคนรับผิดแต่ไม่รับชอบนั่นคือหากงานมีปัญหาเขาจะพูดว่าผมผิดเองลูกน้องอยู่ในการดูแลของผมดังนั้นหากพวกเขาผิดให้มาโทษผม แต่เมื่อใดที่ผลงานออกมาดีเขาจะพูดเสมอว่าที่เป็นแบบนี้เพราะทีมงานของผมเก่งครับผมแทบไม่ได้ทำอะไรเลยผู้บริหารยิ่งสังเกตก็ยิ่งงงคุณทำแบบนี้ต่างจากสิ่งที่หัวหน้าคนอื่นเขาทำกันนะ ระวังเถอะแบบนี้ลูกน้องจะแย่งตำแหน่งคุณเข้าสักวัน หัวหน้าได้ฟังก็ยิ้มแล้วพูดว่า ก็ดีสิครับท่านถ้าวันหนึ่งพวกเขาประสบความสำเร็จแซงหน้าผมไปถึงตอนนั้นผมจะใช้ให้พวกเขาเลี้ยงข้าวตอบแทนพระคุณผมซะเลย เหล่าลูกน้องได้ฟังก็น้ำตาไหลพากันวิ่งเข้าไปกอดหัวหน้ากันจนหมด อัศวินสามคนเดินเข้าป่าปีศาจไปด้วยกัน หลังจากเดินมาไกลก็พบเจอกับสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาอัศวินคนหนึ่งกล่าวว่าภารกิจง่ายจริงๆรีบเก็บแล้วกลับบ้านกันเถอะว่าแล้วเขาก็ทำตามที่พูดแล้วก็กลับไป อัศวินสองคนยังคงเดินหน้าต่อไปแล้วพวกเขาก็เจอกับหีบทองคำอัศวินคนที่สองจึงพูดว่าพอแล้วเรามาแบ่งทองแล้วกลับกันเถอะพูดจบเขาก็นำทองครึ่งหนึ่งแล้วกลับบ้านไป อัศวินคนที่สามยังคงเดินต่อไป จนสุดท้ายก็เจอเข้ากับปลายทางเขาต้องต่อสู้กับสัตว์ประหลาดสุดโหดอย่างยากลำบากแพ้แล้วก็แพ้อีกแต่แล้วในที่สุดก็ชนะ และได้ดาบวิเศษมาครอบครอง อัศวินสองคนแรกก็ตกใจ คุณทำได้ยังไง อัศวินคนที่สามยิ้มแล้วพูดว่าการทำสิ่งที่ยากกว่าที่คนธรรมดาทำได้จะทำให้เรากลายเป็นคนที่เก่งและแกร่งกว่าใครยังไงล่ะ